สงสัยรถถูกโจรกรรมไปให้ไปดูของกลางที่โรงพักช้างเผือกกับโรงพักแม่ปิงที่เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูนะฮะ โจร ก่อเหตุร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่ดอนเมืองเกาะกระแสหน้ากากขาว
อืม
ที่มีการชุมนุมกันเนี่ยน้องไบรท์ฮะคงจะทราบกันอยู่ไม่ต้องอธิบายขยายความ
ค่ะ
เมื่อคืนก่อนก็คือคืนวันอาทิตย์ใช่ไหมตี 30 นาที คนร้ายสองคนสวมหน้ากากวี หน้ากากขาวนี่นะฮะ V for Vendetta เนี่ย ไปก่อเหตุเข้าไป ปล้นจี้ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะแถวแถวถนนเทิดราชันค่ะตรงเขตดอนเมืองนะคะ
นี่ฮะ นี่ภาพวงจรปิดมาอย่างนี้เลยฮะ
คุณจิราพรแก้วชัยพนักงานประจำร้านบอกเกิดเร็วมากคนร้ายเนี่ย2คนรูปร่างผอมสวมชุดดำสวมหน้ากากขาว บุกเข้ามาจี้ชิงทรัพย์ภายในร้านคนแรกเนี่ยถือปืนเข้ามาแล้วก็ตะโกนบอกว่าเปิดเครื่องเอาเงินมาให้หมดแล้วก็ไล่ให้ตัวคุณจิราพรเนี่ยไปอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์คนร้ายกวาดเงินไปได้ 1,586 บาทอีกคนกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปหยิบเหล้า2ขวดทำตกแตกไป1ขวดแล้วก็วิ่งออกจากร้านไปใช้เวลาทั้งหมดแค่40วินาทีค่ะ
และนี่ไปภาพวงจรปิดทั้งคู่ใส่หน้ากากสีขาวเนี่ยนะไอ้หน้ากากขาวที่กำลัง
ใช่
มีประเด็นกันอยู่ในสังคมตอนนี้เนี่ยนี่เข้ามาอย่างนี้เลยฮะ
นี่เอาปืนจี้ไว้นะคะ
อีกคนหนึ่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวดูนะฮะกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ แล้วก็หยิบเอาสุราต่างประเทศหยิบ3ขวดตกไปขวดหนึ่งฮะ
กระโดดข้ามมาอย่างนี้เลย
ขวดหนึ่งเนี่ย 1,300 2ขวดก็ 2,600 ใช่ไหมฮะโดยประมาณ
ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็เข้ามาเปิดเก๊ะบังคับ ตอนนั้นเนี่ยมีพนักงานอยู่คนเดียวหน้าร้านอีก2คนอยู่หลังร้านไม่เห็นนะฮะเพราะคนร้ายใช้เวลาแค่40วินาที แล้วก็ออกไป พนักงานไม่ได้วิ่งออกตามไปดูด้วยความตกใจก็เลยไม่รู้ว่าใช้รถพาหนะอะไรมาเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
แต่เห็นว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ติดเครื่องรอเอาไว้อยู่แล้วนะคะ
ฟังเสียงตำรวจดูหน่อยครับ
ได้ภาพวงจรปิดภายในร้าน ได้ทราบพฤติการ ของคนร้ายแล้วนะครับนอกร้านก็มีภาพวงจรปิดหน้าร้านนะครับในขั้นตอนต่อไปก็จะพยายาม ตรวจสอบพยานหลักฐานจากพยานบุคคล หรือจากพยานต่างๆที่เก็บได้นะครับ
เชื่อมโยงการเมืองฮะ
ในทางการสืบสวนของเราตอนนี้เราไม่คิดถึงจะเชื่อมโยงอะไรหรือไม่ เราคิดแค่ว่ามีคนร้ายมีเหตุเกิดขึ้นเราก็ติดตามจับกุมคนร้ายนะครับแล้วก็คนร้ายใช้หน้ากากปกปิดใบหน้าเท่านั้น ครับ ส่วนประเด็นที่จะเกี่ยวข้องอะไรหรือไม่เราไม่ทราบแล้วเราไม่สามารถออกความคิดเห็นได้ ในทางลึกขนาดนั้นได้
ดีแล้วฮะ ขณะที่มีเว็บของทางกลุ่ม V for Vendetta ที่ว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็มีการพูดจากันถึงเรื่องนี้นะคะก็บอกว่ามองว่าเป็นการ discredit ความชอบธรรมของการใส่หน้ากากหรือเปล่าเนี่ยมุมการเมืองก็อาจจะมองได้แต่จริงๆแล้วถ้าให้มองเป็นเชิงสัญลักษณ์หน้ากากก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครใส่ก็ได้และก็มีการพูดไปถึงว่าถ้าคนมองเหมาว่าหน้ากากขาวคนที่ใส่หน้ากากขาวเนี่ยเป็นโจรและถ้าต่อไปมีคนร้ายใส่หน้ากากอดีตนายกทักษิณไปปล้นเซเว่นแสดงว่า อะไรหรือเปล่า
นี่ฮะก็เป็นการออกมาเพราะก็กลายเป็นประเด็นทางการเมืองขึ้นมาได้เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ไปหยิบโยงกัน
ช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อนะฮะท่านผู้ชมฮะ